เอาเรามาดูรายการนี้กันนะคะ รายการนี้เป็น สอง รูปแบบ สอง ดีไซน์ที่ลูกค้าส่งมาทำพร้อมกันอีก อีกคู่หนึ่งนะคะ คู่นี้นะคะซอบอกเลยว่าเป็นแหวนที่เลี่ยมในสไตล์สองแบบที่แตกต่างกันนะ อันนี้คือจะเป็นยกหน้าเหมือนกันนะคะ แต่อันนี้ยกแบบสอง layer อันนี้ยกแบบ layer เดียว ถ้าเรามองจากตรงหน้ากลางเราจะเห็นเลยว่า pattern นี้จะเป็นแบบการแกะลายสวยๆแบบนี้เลย pattern นี้จะเป็นแบบยกแล้วก็เป็นแบบเกลี้ยงเงานะคะ ด้านข้างเราดูนะคะ อันนี้แกะลายเล่น detail สวยๆ ส่วนวงนี้นะคะ แกะเอ่อเกลี้ยงเงานะคะ ทั้งสองวงนี้เลี่ยมเหมือนกันคือรักษาสีสภาพเดิมโดยใช้เลเซอร์ประกอบ ท้องวงจะมีความหนามากเป็นพิเศษ ส่วนวงนี้นะคะ เบิ้ลฐานเบิ้ลอะไรต่างๆนะคะ หนาสวยจบเลย การเลี่ยมแหวนแบบนี้นะคะซอมองว่าคือมันต้องเสริมให้มันหนามันถึงจะสวยนะคะ ถ้าเลี่ยมให้มันเป็น texture เดิมเลยนะคะ ต้องตรงนี้ต้องหนานิดนึงโดยใช้เลเซอร์ประกอบ จุดข้างในจุดข้างนอกนะคะ ประกอบนะคะ ให้เป็นผิวเดิม อันนี้เป็นผิวเดิมแบบเนื้อทองเหลืองลงยานะคะ จะเสริมความหนาของตัวก้านทองเห็นไหม ให้มีความหนามากขึ้นเห็นไหมคะ จุดนี้เลยนะ และลูกค้าไม่ต้องกลัวงานเลี่ยมของเรานะคะ ใช้เปอร์เซ็นต์ทองสูง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองใบเลยนะ นะอันนี้ เก้าสิบเอ็ด อันนี้ เก้าสิบ นะคะ โดยเฉลี่ยแล้วก็ เก้าสิบเอ็ด แหละ แต่มันอยู่ที่จุดที่เราเติมนะคะ ใครอยากได้งานเลี่ยมสวยๆแบบนี้นะคะ ซอแนะนำเลย นะส่งงานให้ลูกค้าสวยๆค่ะ